ข้าคือ จี เอ็ม ฮะ อะไรกัน พลัง จี เอ็ม ของข้าทำไมถึงใช้ไม่ได้ผล เออพลังอันยิ่งใหญ่ไหลเข้ามาในตัวข้า เออโอ้ยเออเออ นี่เจ้าอย่าบอกนะว่า ส่วนข้า ก็คือ XIEXIE
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคือสมุยขจิมตรัดขเมวสำเตรียวขบนวนขบรุงจุงขเมว
สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นเลยทุกคนครับโอ้เย่ตอนนี้อยู่ผมเองครับไมกี้แล้วก็ทิสนกน้อยคู่ใจของผมเองซึ่งภายในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวผลมังกรที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนี่ผลมังกรแบบนี้นะ หลังจากที่ผลมังกรนี้นะครับได้ถูกอัปเดตมาใหม่นะครับผมจะบอกเลยว่ามีอะไรบ้างอ่ะรีวิวกันแบบละเอียดเลยถึงข้อดีข้อเสียและแนวทางในการเล่นนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด subscribe ให้ผมก่อนเลยแล้วกันเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ของผมเนี่ยออกมาหากเพื่อนๆคนไหนนะครับกด subscribe ให้ผมแล้วเนี่ยก็สามารถไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับผมอันนี้ก็ตีจังเลย ก็ตีจังเลย นี่เป็นไงจบไหมจบนะ โอเคครับในส่วนของการรีวิวผลมังกรนี้นะครับผมต้องขอให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งผลมังกรนี้นะครับก็คือสายโซออนอ่าหรือเป็นผลปีศาจสายโซออนหรืออย่างหนึ่งที่เราเรียกกันก็คือผลสัตว์ที่กินไปนะครับผู้ที่กินไปเนี่ยจะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ฟีนิกซ์ในเทพนิยายหรือเสือดาวหมาป่าอะไรแบบบ้านๆก็มีนะครับเออซึ่งผลมังกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทพนิยายนะอืมแนวทางในการเล่นนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูค่า stat เลยค่า stat อันนี้ผมอัพได้เต็มแล้วนะเออแต่ถ้าใครที่แบบอัพไม่เต็มก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับฟุตเนี่ยแนะนำว่าให้เทเป็นหลักเลยลองลงมาก็คือ defense พอสมควรถามว่าทำไมต้องอัพ defense ด้วยเพราะว่าสายโซออนนี้นะครับตีเข้าเนื้อเรานะครับเออตีเข้าเนื้อก็คือแบบว่าคือสายโลเกียเออถ้าเราโดนตีใช่ไหมมันจะตีผ่านตัวเราถูกต้องป่ะล่ะเออสายโลเกียอย่างเช่นเออไฟสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้วแหละก็คือมันจะตีทะลุผ่านตัวเรานะครับแต่สายโซออนนี้นะครับตีเข้าเนื้อเราเพราะงั้นเวลาจะฟาร์มมอนก็ต้องคิดดูดีๆว่าเราเนี่ยฟาร์มไหวหรือเปล่าอ่าอีกอย่างที่มันเป็นข้อดีนะข้อดีก็คือจริงอยู่ที่มังกรนะครับมันบินได้อ่ามันบินได้เดี๋ยวผมไปบอกในข้อเสียแล้วกันว่าทำไมเพื่อนๆเนี่ยควรจะอัพ defense ด้วยในตอนนี้นะคือก่อนหน้านี้อัพ defense น้อยๆก็ได้แต่ตอนนี้ต้องอัพ defense พอสมควรเลยนะครับก็อัพ defense กับฟุตเป็นหลักประมาณนี้นะครับส่วนซอสเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับท้ายเกมค่อยไปอัพเนาะอ่ะเราจะมารีวิว skill กันแบบละเอียดเลยแล้วกันครับ skill ของผลมังกรนะครับก็จะมีประมาณห้า skill ด้วยกันอ่าห้า skill นะครับเงื่อนไขการปลดล็อกแต่ละ skill ก็ประมาณนี้เลยครับ skill Z คือ skill ที่เราได้มาตอนเริ่มต้น skill X ก็คือได้มาทันทีเลย skill C นะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องอัพค่าฟุตถึงหนึ่งร้อยอ่ะนี่อัพค่าฟุตตรงไหนอัพตรงนี้ครับต้องอัพอยู่ที่หนึ่งร้อยอ่ะ ส่วน skill V ก็อัพอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเออก็คือต้องอัพตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบส่วน skill B ก็สองร้อยก็ต้องอัพตรงนี้อยู่ที่สองร้อยนะครับเออค่าฟุตอยู่ที่สองร้อยอ่ะทุก skill นะครับจะไม่สามารถกดใช้ได้เนี่ยเอ่อทุก skill นะที่นี้ก็คือตั้งแต่ X ขึ้นไปนะ X C V B เนี่ยคือจะไม่สามารถกดใช้ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องแปลงร่างเป็นมังกรก่อนถึงจะใช้ได้อ่ะแปลงร่างเป็นมังกรกด Z ไปเลยครับปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วบางคนอาจจะสงสัยเฮ้ยพี่ผมแปลงแล้วทำไมมันบินไม่ได้พี่มันไม่ไปไหนเลยอ่ะพี่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเล่นยากนะก็คือเพื่อนๆต้องกด skill X ด้วยนะครับ skill X คือ skill บินโอ้โหคือแบบตอนที่ผมรู้คือแบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยคือมันบินไม่ได้จนต้องแบบต้องกด X ด้วยเนี่ยกด X ในการบินด้วยผมถือว่ามันเป็นเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยสะดวกเข้าใจว่ามันมันเล่นยากนะในความคิดผมเนี่ยอันนี้ผมกด X ค้างแล้วเพื่อนๆผมถึงบินได้พอผมปล่อยปุ่ม X ไปไม่ได้เลยนะครับใบแดกเลยนะครับ <laughs> ใบแดกกันเลยทีเดียวไปไหนไม่ถูกเลยเนี่ยคือต้องกด skill X ในการบินผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะครับเออมาดูในส่วนของ skill C กันเลยดีกว่า skill C นะครับก็คือการคำรามของมังกรแบบนี้อ่ะ เห็นไหมสร้างความเสียหายวงกว้างนะครับนี่อันนี้ผมอยู่สูงมากเลยนะแต่ผมเคลียร์มอนที่แบบอยู่ด้านล่างของผมได้มากอ่ะคือมันกว้างแบบกว้างมากนะครับส่วน skill V นะครับ skill V ก็คือการพ่นไฟแบบนี้ พ่นแบบตุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่ง skill V นี้นะครับผมมักจะใช้ combo กับ skill X ก็คือบินไปด้วยแล้วก็พ่นไฟไปด้วยเออมันถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับกด V ก่อนแล้วค่อยกด X เนี่ยนะครับโอ้โหเห็นไหม ผมจะทำแบบนี้ถือว่าเป็นการ combo รูปแบบหนึ่งนะก็ถือว่าสร้างความเสียหายได้พอสมควรนะครับเออในส่วนของ skill B skill B นะครับก็คือการชาร์จพลังอย่างนี้ก่อนอ่ะแล้วก็เล็งตำแหน่งที่เราต้องการผมต้องเอาตรงนั้นเลยกัน โอ้โหเครื่องผมอาจจะกระตุกนิดนึงครับเพราะว่าเอฟเฟกต์มันอลังการมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าแรงนะเนี่ยมัน มันจะระเบิดสามจุดด้วยกันเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆต้องสังเกตนิดนึงเมื่อกี้มันระเบิดสามจุดหนึ่ง สอง สามตรงนี้เออมันอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องผมค้างด้วยแหละอ่าเพื่อนๆดูใหม่นะอ่าผมจะยิงที่ตึกนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้หลายลูกอยู่หลายลูกอยู่ สรุปว่ามากกว่าสามลูกนะครับผมขอโทษผมพูดผิด <laughs> จะมารีวิวแล้วมาโชว์โง่วะเนี่ยเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skill ต่างๆของมังกรอ่ะทีนี้ผมจะบอกถึงข้อเสียที่อัปเดตมาใหม่นะครับอืมผลมังกรที่อัปเดตมานะครับก็คือค่า hitbox เนี่ยใหญ่ขึ้น ค่า hitbox คืออะไรก็คือพื้นที่ที่เราได้รับความเสียหายครับมันจะใหญ่ขึ้นอ่ะปกตินะครับเราจะได้รับความเสียหายเฉพาะช่วงเนี้ยช่วงที่เป็นไฟเอ่อช่วงไฟช่วงหัวเนี่ยเออถ้าเราโดนโจมตีช่วงเนี้ยเราจะ ได้รับความเสียหายอ่ะแต่ถ้าโดนหางนิดหน่อยเนี่ยหางพวกเนี้ยโดนโจมตียังไงเลือดเราก็ไม่ลดนะครับก็คือไม่ได้รับความเสียหายแต่พออัปเดตใหม่มานะครับโดนทุกส่วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นแค่หนวดมังกรแบบนี้เพื่อนๆแค่หนวดมังกรแบบเนี้ยหรือหางมังกรอ่ะเนี่ยหางมังกรตรงเนี้ย ก็โดนนะเว้ยคือแบบเหมือนเป็นเป้าขนาดใหญ่มากขึ้นอ่ะเออจริงอยู่ที่ว่ามันเป็นเป้าอยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้คือมันแบบมันไม่โดนมันไม่ได้รับความเสียหายไงแต่พอได้ปรับมาอย่างเงี้ยคือผลมังกรผมบอกเลยว่ากากมากเออยิ่งแบบคือโอ้ราคามันค่อนข้างแพงอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อเสียในการ พี วี พี ก่อนแล้วกันข้อเสียในการ พี วี พี ก็คือมันเป็นเป้าขนาดใหญ่นะครับเออมันอาจจะแพ้ทางพวกแบบผลแสงอ่ะผลแสงก็แพ้ทางผลสายฟ้าก็แพ้ทางยิ่งเจอคนแบบโหดๆคนโหดๆที่แบบว่าใช้สามดาบโซโลใช้ดาบโยรุบอกเลยว่ามังกรนี้ถือว่าเป็นไก่ไปแล้วนะครับเออก็ไม่ถือกับว่าโหดอะไรขนาดนั้นอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ตรงที่ผมโดนมานะคือผลมังกรมันมันไม่ได้โหดขนาดนั้นแล้วอ่ะสำหรับคนที่แบบคิดที่จะเล่นนะครับอ่ะส่วนข้อเสียมันก็ประมาณนี้แล้วกันอีกข้อเสียตัวหนึ่งที่ผมจะชี้แจงเพิ่มเติมก็คือราคามันยังค่อนข้างแพงอยู่เหมือนเดิมครับก็อยู่ที่เจ็ดล้านห้าแสนเบลีกันเลยทีเดียวคือผมมองว่าในราคาเนี้ยเพื่อนๆเอาไปซื้อผลอื่นนะครับใครที่แบบยังอยู่ในช่วงฟาร์มยังอยู่ในช่วงหาเงินยังอยู่ในช่วงหาเวลเนี่ยแนะนำว่าถ้าคุณจะเอาเงินเจ็ดล้านห้าแสนน่ะมาซื้อผลมังกรไปซื้อผลสายฟ้าผลแมกมาที่แบบฟาร์มดีๆดีกว่าครับผลมังกรผมถือว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะที่เพื่อนๆต้องเอาเงินมาเทขนาดนี้เออไปซื้อพวกฮาคิเกาะฮาคิสังเกตสามดาบโซโลมันมีอีกอย่างครับที่แบบมันยังมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับแต่ถ้าใครที่แบบอยู่ในจุดที่แบบว่าโอ๊ยเงินเยอะแล้วเลเวลเยอะพี่ผมไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรอยากใช้เงินอ่ะพี่ผมอยากใช้เงินก็ซื้อไปเลยครับคือไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ซื้อผลมังกรแบบมาประดับบารมีก็ได้เพราะว่าผลมังกรก็ถือว่าเป็นผลที่แพงที่สุดในตอนนี้ของเกมนี้นะครับเออก็ซื้อมาประดับบารมีของเราก็ได้นะก็ถือว่าเท่เหมือนกันเออบินเท่ๆโชว์เขาว่าเอ้ยกูมีผลที่แบบแพงที่สุดในเกมอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่ไปอีกแบบนึงแต่มันไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะเออสำหรับคนที่แบบคิดจะเล่นนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันอ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะและเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับใช่ไหมไอทิส
ไม่ว่าต้องเจอสิ่งไหนก็ลุยไม่ถอยฮีโร่ต่อสู้โดยไม่ต้องการคำพูดชื่นชม สู้ด้วยใจ